หมอเอ็นนะ
เดี๋ยวพี่เข้ามาใกล้ผมหน่อย
หมู่2บางพญาพุทธ หมู่2ตำบลโป่งที่ลานพญาพุทธ
50 บาท
ผมเจ็ดโทรหาผม7คืน50
ประมาณ
50ใช่ไหมครับ ครับโทรหาผมเปลี่ยนเป็น50
จากถนนที่เราจอดรถมาประมาณกี่เมตร
600 เมตรประมาณ600 เมตรครับ
500 เมตร
ไปไหน โค้งข้ามเปล่า
เอา
โอ้บนเลยผมบอกเลย
ระเวนวังตองมาวิ่งกันหน่วยเนี่ย ครับ
ออกมาเลยครับทิศสำนักงานของกอง
ดูแน่เลย
ตอนนั้นก้มๆกำลังจะหันหลังกลับนะครับ มันก็เลย วิ่งมา
ช้างออกมาต่างคนก็ต่างหนี
จังหวะก็หนี
แล้วคนที่
กลางๆครับ ไอ้นี่ไม่ได้ทราบ
ต่างคนต่างวิ่ง มัดเลยครับ
คนนี้เดินมา
นี่ไงมาด้วยกันแรกว่าหนุนแรกหน้า
ผมเดินนำหน้าก็เดินตามหลัง
แรกว่าเนี่ยคนนี้เดินมาโค่นอ่ะ
ที่สองมีหมอเอ็นนะ
เดี๋ยวพี่เข้ามาใกล้ผมหน่อย
หมู่2บางพญาพุทธ หมู่2ตำบลโป่งที่ลานพญาพุทธ
50 บาท
ผมเจ็ดโทรหาผม7คืน50
ประมาณ
50ใช่ไหมครับ ครับโทรหาผมเปลี่ยนเป็น50
จากถนนที่เราจอดรถมาประมาณกี่เมตร
600 เมตรประมาณ600 เมตรครับ
500 เมตร
ไปไหน โค้งข้ามเปล่า
เอา
โอ้บนเลยผมบอกเลย
ระเวนวังตองมาวิ่งกันหน่วยเนี่ย ครับ
ออกมาเลยครับทิศสำนักงานของกอง
ดูแน่เลย
ตอนนั้นก้มๆกำลังจะหันหลังกลับนะครับ มันก็เลย วิ่งมา
ช้างออกมาต่างคนก็ต่างหนี
จังหวะก็หนี
แล้วคนที่
กลางๆครับ ไอ้นี่ไม่ได้ทราบ
ต่างคนต่างวิ่ง มัดเลยครับ
คนนี้เดินมา
นี่ไงมาด้วยกันแรกว่าหนุนแรกหน้า
ผมเดินนำหน้าก็เดินตามหลัง
แรกว่าเนี่ยคนนี้เดินมาโค่นอ่ะ
ที่สอง